สวัสดีครับ เอฟ ซี Hi-Winch ทุกคนครับ หันมามองรถบรรทุก หก ล้อ รถเฮียบกันบ้างครับว่ารถเฮียบเองก็จะต้องติดตั้งวินของ Hi-Winch รุ่น เอ็กซ์ หมื่นแปดพัน นะครับ ในรุ่นนี้มีคัทเอาท์ตัดไฟฉุกเฉินให้ด้วยอีกหนึ่งตัวขนาด หนึ่งพันสองร้อย แอมป์ขึ้นนะครับ ทีมช่างเราติดตั้งกัน สาม ท่านนะครับ รถบรรทุกคันนี้งวดนี้บอกว่าขอไปติดตั้งถึงบ้านกันเลยทีเดียวครับ หมายถึงที่อู่ผมเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนครับ ทางอู่เรามีพื้นที่เพียงพอที่จะติดตั้งวินรถบรรทุกและรถสิบล้อได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวครับ รถเฮียบคันนี้มีเฮียบอยู่แล้ว แต่ก็ยังต้องใช้วินเป็นตัวช่วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งหางของเฮียบเนี่ยไปไม่ถึงเป้าหมายนะครับ ดังนั้นก็จำเป็นต้องใช้วินของ Hi-Winch เนี่ยครับ ดึงเข้ามาใกล้ๆก่อน แล้วค่อยยกขึ้นตัวรถครับ ทุกคนครับ คันนี้เป็นคันที่สองของลูกค้าเจ้านี้นะครับ ซึ่งคันแรกเนี่ยที่มาติดตั้งเนี่ยนานจนผมจำไม่ได้แล้วครับว่าติดตั้งไปเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็มาติดตั้งคันที่สองเนี่ยนะครับ แสดงว่ากิจการดีขึ้นปริมาณงานเยอะขึ้น รับงานได้มากขึ้น รับทรัพย์มากขึ้นครับ ก็เลยจำเป็นที่ต้องเพิ่มเครื่องมือเครื่องไม้เข้ามาช่วยครับ แน่นอนครับขอให้เฮงๆกันเลยทีเดียวครับ เพราะว่าทางทีมช่าง Hi-Winch เองก็ดีใจครับ ที่เครื่องไม้เครื่องมือที่เราติดตั้งไปนั้น สามารถใช้งานได้จริง และใช้นานจนลืมผมเองก็จำไม่ได้นะครับ แสดงว่าประสบความสำเร็จในการเสียเงินครั้งเดียวครับ แน่นอนครับ แพงกว่าวินปกติในท้องตลาดอย่างแน่นอนครับ แต่ใช้ลืมแบบนี้ในส่วนตัวของมุมการทำงานธุรกิจนะครับ การใช้จ่ายครั้งเดียวแล้วใช้ยาวแบบนี้ ยอมจะคุ้มกว่าซื้อถูกๆแต่ซื้อหลายรอบครับ